ไปทางนั้นล่ะ
สวัสดีค่ะ
ถึงรถอันนี้อย่างก็ลูกแกง
สวัสดีค่ะพี่น้อง อ๋อ วันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสองช่องเลย
สวัสดีช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official ค่ะ
เฮ้
ตบมือแปะแปะเมี่ยง
ย นี่ไง เงินมาลัยที่ป้าปุ้ยได้เมื่อคืนนี่แหละ
อะไรติดหน้าเนี่ยอะไรติดหน้า
จัดให้เลยวันนี้
เบิ่ง สิจัดให้
โอเค
ปาดคนน้อยตื่นขึ้นมาก็ได้กิน
กองกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
กองทัพต้องเดินด้วยกุ้ง
เลย
ไม่ใช่ด้วยท้อง
โอ้ยมีหอยด้วย
เอาจานมาให้ลูกมันน่ะ
นี่ไงจาน
ป้านหอยขึ้นใหญ่
นะ
หอยไง
ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยว
เห็นเพิ่นนั่น
อันนี้ฝีมือ ฝีมือพ่อบ้าน
พ่อบานใจกล้า
เอาคุณไม่ได้ขอบค่ะ
อาหารก็เลยไปกินกับเขา
กินกับ
ให้กินเล่นๆไปก่อนเดี๋ยวถึงงานแล้วค่อยกินข้าว
กินอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวไปหอนงานยังค่อยเอาเข่าไปห้อง
กินเล่นๆไปก่อนลูก
มา
ชนจ้ะ
เออ
โอ้ยอิจฉาจริงเด้ผู้ถือกล้องนี่
พูดถึงก็
นี่ไงข้าวอ่ะ เอาไปให้พ่อปุ้ยแม่นี่ของแล้วมันนี่เข่าลูกกับแพนเข่า
ไม่ไม่ได้ทำเที่ยงนะ
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวต่อค่ะ
อันนี้
อื
อันนี้คือหองท้อง
บอกสิ
ม อื
อืม
ม
อันนี้คือรองท้องนะคะ
อื ม
บลองค่ะ กินเลย
ฮักแม่บอลูก
แกให้แม่แน่
แกให้แม่น้ำแน่คันฮักแม่
แม่หักแพงบ่ล่ะ
เอาก็ฮักแล้วเนาะ
หักแม่ก็ต้องแกะให้แกะ
แม่ถือกล้อง
ผู้ชาย
มาเอามาพี่เอามาพี่
บอค่ะบอบอหนูว่าหนูว่าหยอกลูกเล่น
อืมแซ่บอ่ะ
บ่แม่นแหม่มแล้วหิว
กุ้งสดดีวะ
เอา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 กล้องมาพี่ข่อยบ่หิวปานใด
หยอกลูกบ่เป็นอย่างแม่กินเลย
กินจั่งใดข่อยก็ถือคือกัน
นั่นนะเขาเขาคนละมือเพิ่นสิฮักเขาบ่นี่เอาสองคนเพิ่นนี่เนาะ
เดี๋ยว
เพิ่นสิฮักเขาบ่
พ่อต้องซิมก่อน
อ๋อกินเลยกินเลย
แซ่บบ่ล่ะ
อืมอร่อย
อะทาฟินกันนะลูกทาฟินคือทุเรียนกันนะ
อืม บ่นี่มันมันไม่ได้เครื่องทุเรียนนี่
มื้อ มื้อนี้มีแต่พ่อปุ้ยได้เฮ็ดนะเทิงตำบักหุ่งเทิงอันนี้อีแม่บ่ได้เฮ็ด
เริ่มต้นที่ไปตลาดก่อนเลยแม่นบ่
ฮอดบ่รู้จักว่านางลงไปตลาดตอนใด
ตื่นแต่เที่ยงคืนบุญ
บ่นอนติ
นอนแล้วก็นอนตั้งแต่สี่เที่ยงคืนแปดชั่วโมงกว่า
บ่เอิ้นหนูค่ะ
เออนี่หยัง
บ่หนูสิได้ขับมอเตอร์ไซค์
อืมแดดกระดอกกระเดีย
แดดแห้งฮ้อนบักคัก
แล้วแม่ตั้งเป้าไว้ว่าจะไปนวดแม่ก็ยังเสยเสยแล้วพอแดดแล้ว
เอาข้าวปุ้นบ่อีหลาเอาข้าวปุ้นบ่เอาไหมลูกอื
แสบแฮงเนาะ
อืม
ม
นี่แต่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องโอ
อุ้ยข้าวปุ้นกับ้สดๆใหม่ๆเลย
ย
คลิปนี้หนูสิบาปป่ะนี่
เอาเอาจานมาใส่ มาเลย
อันนี้คือพ่อปุ้ยจัดให้ค่ะ
อาเอิ้นพ่อๆแม่ๆ FC มากินนำเด้อพี่น้อง
คืนนี้พ่อปุ้ยได้จับพ่อพ่อแม่แม่นี่แหละไง
จัดไปแล้วอันนี้อันนี้โลจักบาทนี่
นี่แหละอัน อันนี้รอสองร้อยแปดสิบ
ป๊าดได้มาลัยเมื่อคืนนี่ไปซื้อให้ลูก
เนี่ยสองโลอันนี้รแมน
แน่นอนบัว
แน่นอนขนาดเลย
พ่อปุ้ยบอกแล้วว่า
อืม
เราบอกแล้ว
มาอะไรคืนนี้เดี๋ยวจะไปซื้อกุ้ง
ขอบคุณมาไลฟ์จากพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนค่ะ และก็ขอ ที่เสียสละมาไลมาซื้อกุ้งให้
อ่ะแม่ลองกินนะ
ให้ลูกกิน
เหม็นไหมหอย
ล่างอยู่ล่างวันนั้น
ล้างแล้วนะ
เพิ่นก็สิล่างดีอยู่ดอกเจ้าของก็สิล่างอีกรอบสองรอบอยู่ดอกเหอะ
แซ่บแล้ว
เอามาล้างอยู่บอกหอยกระแทบแสบแต่ว่าส้มตำเดี๋ยวต้อง
เพิ่นสิศึกษาเดะว่าลูกมักอิหยังมักกุ้งมักหอย
ว่า
จัด
ลักษณะชอบคล้ายๆกันไงแม่
จัดให้ตามคำขอ
แต่ว่านางสิบ่ปลาหมึกนางสิบ่ค่อย
อู้ตำบักหุ่งเจ้าคือเป็นตาแซ่บแท้วะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่มันหยำยาก
นี่ต้องกินแบบนี้แล้วก็มือจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดจังสิ
เพราะว่าสูบปลาแดกบ่ได้
เนี่ยป่ะ
อืมเอาปลาแดกมาโห้ยเบิ่งเด้อ
มันเบิดแล้ว
บ่
อืม
มีอยู่เยอะแยะเลย
อืมฟิน
แซ่บอ่ะซิมบักหอยดีกว่า
บักหอยหวานหวานหอยหวานดี
หอย
มันสดดี
หอยอหย่างนะหอยแมงภู่
อืม
หอยแมลงภู่ตัวใหญ่แรงเหนี่ยวใส่ในกระตานี่ลูก
มันสุกแล้วเราไม่ได้ออกจากหม้อวิดฟ้าอบไปมันก็แห้งเหี่ยวลง
เลือกมา
บ่ต้องใส่อันนั้นหลายๆเนาะโห
ป้าเห็ดแนวอื่น
มันต้องเอาอันนี้ออกอะเนาะ
โหระพาเอาก็ต้องเอาออกสิลูกอันนั้นคือ
เอาขนมันออก
โหระพาลืมซื้อ
สิ่งที่คนไม่กินกัน
มันคืออหย่าง
มันเป็น
ขนมัน
คนมัน
เป็นขนเป็นใยเขาเลี้ยงนี่ล่ะใยมัน
เนี่ยไง
อาหารอาอาหารก็สิมานำใยนี่ล่ะ
คนแล้ว
อย่าเถียงหมอหมอเรียนมา
เออ หมอ
บักหอยก็แซ่บ
มาแม่แม่เอากล้องมาสิถือให้มา
อันนั้น ถ้าไปซื้อจังหวัดนนท์นี่สดกว่านี้เด้
มา เอาเอากล้องนำแม่แม่มาเลาหิวแล้ว
ยังมาเศร้าอ่ะ
โอ้
ข้อยเหลียวเบิ่งทรงเลาเลาหิว
ครึ่งครึ่งนาทีแล้วอ้อยอหย่างก็
เครื่องทาง
โอ้ย
ครึ่งทางแล้ว
ถือดีๆแหน่
เครื่องทาง
ไม่
ครึ่งทางแล้ว
แล้วเนาะ
เออ
ตอนนี้ กินก้อนได้บัดนี้
อากินมานี่ค่ะ
ลุยเลย
ลุยอะไรล่ะคะอุ้ยตัวใหญ่มาก
ลุยค่ะ ปุ่นคนน้อยก็ได้
อันนี้หนูไม่ทำเปรี้ยวนะ เพราะว่ากลัวท้องเสียก็เลยทำออกหวานหน่อย
แซ่บค่ะแซ่บ
ทุกอย่างคือฝีมือล้วนๆเลยแม่นบ่
อืมฝีมือล้วน
มันเป็นอยู่เทิงสวรรค์
อืมอันนี้คือหวานค่ะ
ๆหวานหวานปะ
สดเนาะ
หอยอร่อยมากเลย
มันสดดี
เบิ่งได้ละเอาแม่เบิ่ง
เนี่ยนะ
อร่อย
อืมสุด
มันกุ้ง
แม่หันกล้องมาเบิ่ง
ยอด ดู
เบิ่งเบิ่งเบิ่งของโปรดหนูได้นี่
อืมเบิ่งเพิ่นกินแล้ว
หัวมันเนี่ยบ่
แม่นค่ะ
ต้มยำนี่คือบักแซ่บเลยล่ะเนาะ
อืม
อ่า
แกให้แม่ติมซิมก่อนนะว่าเป็นน้ำลายเบิดหรอบอก
บ่ล่ะกินไปเลยเดี๋ยว
ให้กินก่อนเลยใช่ไหม
ให้ต่อต่อให้แล่นก่อนเลยไป
เดี๋ยวแกะใส่นี้ให้แม่นะ
มันไก่บ่นี่หมองไปซื้อเนี่ย ตลาดทางเฮาจอดพุ่นบ่
ตลาดเตาปูนประมาณประมาณสองกิโลเนี่ยแหละบ่ไกล
บ่ไกล
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปข้าวเดียว
อีแม่ว่าอั่นเอาเฮาเล่นอยู่ไส
โอ้ยมือแรงอยู่ไกลอยู่
อืมอ่างพี่บ่
ห้าสิบโล
ประมาณห้าสิบโลเขาออกก่อนสี่โมง
เปลือกมันเอาใส่ในตะกร้านี่ลูก มันค่อยบ่อั่งจาน
นี่นี่ถุงเอานี่เนาะ
แต่เราเอาเราเราต้องเอาลงไปก่อนเด้อก่อนมันเป็นกลิ่น
มันสิเหม็น
มันสิเหม็นห้อง
เพราะว่าห้องมันเก็บกลิ่น
เปิดกินเข้ามาเอ้ยเปิดห้องเข้ามานี่เว้ยอย่าว่าเขา
จะกินหอยกินคน <laughs> เออเออเออ
ป้าที่จริงแล้วเราก็เฮ็ดแนวกินแซ่บเด้อ
เฮ็ด
ตำบักหุ่งก็พอดีแล้วบ่กินสมคือเจ้าของพุ่นล่ะ
มาสด
ส้มบ่ได้เพราะว่าแม่ติ๋มบ่มักส้มนางก็บ่เฮ็ด
อ่าแม่ก็บ่มักคือกัน
แต่ว่าอันนี้ก็มักกินส้มจักหน่อยอยู่
กินน้อยๆนี่บ่ได้เด้ออย่าให้มันต่ำเด้อทั้งสมทั้งเค็ม
บ่
ทั้งเฮาสิเป็นอันอื่น
ว่ามันใส่เสียไหมเมื่อคืนซะนี่
หนูบ่ซัก
โอ้
อีกแล้วบ่
เอาไปหยุมมาตอนใดอีก
มันไปซื้อมา
ตัวละร้อย
ตอนเพิ่นไปเข้าห้องน้ำก็ไอ้ฟุกอันนี้ตอนรับลงมาแล้วนะ
ว้าย
ไปกับอันแม่สุภาพบ่กับย่าบ่
เออกับยาสุภาพพากันไปลอยช้อปปิ้งเข้าห้องน้ำแล้วแล้วมาเอาเงิน
บัดนี้เห็น FC อยู่หน้าร้าน
เออ
เพิ่นก็เลยขอถ่ายรูปแล้วเพิ่นก็ให้
เออ
ให้ทิป
เออ
ก็เลยกลายเป็นว่าได้เสียฟรี
บ่ได้จกเงินเจ้าของเลย
ขอบคุณค่ะ
เออ แม่ซักผ้าแม่ได้เงินเหี่ยร้อยหนึ่งว่ะ
นั่นเห็นบ่
บ่แม่นซักผ้าดอกตากผ้า
นั่นเงินไผในกระเป๋าไผนอ
บ่แม่กับลูกแล้ว
เงินหนูก็ค่ะ
บ่แม่นเงินเอาไปซื้อเสียเมื่อคืนนี่ติ
แม่เบิ่งพอสอนเนี่ยล่ะ
บ่แม่นี่แหมแม่ตากผ้าให้เลาแหม
แล้วเป็นคนตากให้
แม่ได้เงินเหี่ยร้อยหนึ่ง
อันนี้ต้องขอบคุณแม่ติ๋มนะคะ
เบิ่งพศ
แม่เอาผ้ามาลงเครื่องกับลูกแล้วเออพาเขาไปนอนแม่ว่าสิลูกออกมาตาก
บอกแล้วตากบอก
เอาเรียบร้อยเบิดละสงสัยจังได๋ก็ต้องเป็นแม่ติ๋ม
แม่ติมก็มาเฮ็ดให้หนู
เฮ็ดเฮ็ดให้ลูกหลายเที่ยแล้วค่ะเฮ็ดให้ลูกหลายเที่ยแล้วแม่
เออช่วยกันไปลูก
ต้องขอบคุณแม่ติ๋มหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเฮ็ดให้เฮาซุอย่างอีหลี
คนเรามันเมื่อยมันต้องช่วยกันต้องดูแลกัน
เมียเนาะเอ็นแม่ยังแม่มนอนข่อยเฮ็ดแล้วโอ้มีแต่เมียเนาะ
กันบ่นั้นบังคับแม่ลูกอาบน้ำแล้ว
รับสโล
อันนี้ก็บ่อาบเดะนี่
บ่แล้วข่อยเมียข่อยเมียแฮง
บ่จนบอกว่าขอนอนในรถได้บ่แล้วเมื่อคืนบ่อยากย่างขึ้นมาแหม
เออ เมื่อคืนอันเมื่อคืนจอดรถอันอยู่ทางใต้ตึก ขอนอนในรถก่อนได้บ่
เออ
มันมันบ่มื้นตาเลยเมื่อคืนนี่มัน
มันเพลีย
อืม
เออเออ
แต่มาหุ้งพ่อกินได้ด้วยเนาะ
เนี่ย
ปลาแดกมันเบิด
หนูน้ำอ่ะ
เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
แล้ว
ตื่นแล้วพี่น้อง ตื่นแล้วพาลูกกินหอยกินกุ้ง แล้วก็มีตำบักหุ่งมีข้าวปุ้น
แม่
โอ้แซ่บหลายเพิ่นว่าเพิ่นปานได้ขึ้นสวรรค์ว่าซั่นเพิ่นว่า
อีหลีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเงินมาลัยที่โอนให้พ่อปุ้ยเพิ่นไปซื้อกุ้งซื้อหอยให้ลูกแล้วจ้าเรียบร้อย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วเนี่ย
บ๊ายบายค่ะ
กดปิดได้ไหม
ครบแบบแล้วนะแม่
ครบแล้วเนาะเซียนเด้นี่